ทีโพคืออะไร มีหลากหลายประเด็นให้ต้องพูดถึงจริงๆสำหรับจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มศิลปินตลกชื่อดังหลังออกรายการโหนกระแสเพื่อเปิดใจเคลียร์กับคู่กรณีแม่ปูนายาวนานกว่า 2 ชั่วโมง ซึ่งไม่เพียงแต่เจ้าตัวจะมีเรื่องราวในรายการให้ชาวเน็ตต้องอุทานร้องอุ๊ย เท่านั้นแต่ทว่าบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ยังมีคนดังอีกจำนวนไม่น้อยที่ออกมาโพสต์ข้อความแซ่บเวอร์บอกเล่าเรื่องราวคล้ายๆกันอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในนั้นก็คือปอนพอนออนนิวอินฟลูเอนเซอร์สายเล่าข่าวที่ก็เคยถูกจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มขอยืมเงิน 3,000 บาท ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดแชทบทสนทนาพูดคุยกับตลกดังตั้งแต่วันที่เริ่มการหยิบยืม ไปจนถึงตอนทวงถามก่อนที่อีกฝ่ายจะเงียบหายไปไร้การตอบกลับ แต่ทว่านอกเหนือจากที่แชทดังกล่าว จะเป็นที่สนใจของบรรดาชาวเน็ต ในส่วนของข้อความคำว่าทีโพซึ่งจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มได้ตอบกลับปอนพอนออนนิวณเวลานั้น ก็ดูจะสะดุดตาไม่แพ้กันเมื่อหลายคนสงสัยว่าเป็นการพิมพ์ผิด หรือเป็นศัพท์ใหม่ที่มีความหมายพิเศษ หรือเปล่าจนก่อให้เกิดคำถามตามมาว่าทีโพคืออะไร ทีโพคืออะไร ซึ่งคำตอบที่ดูจะชัดเจนมากที่สุดก็คือทีโพเป็นการสื่อความหมาย ในลักษณะโอเค หรือตกลง โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากบทสนทนาในละครซิทคอมบ้านนี้มีรัก EP 29 ซึ่งเป็นซีนที่จั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มกำลังพูดคุยกับนักแสดงอีกคนก่อนจะตัดฉากด้วยการตีมือกันเพื่อ confirm ข้อตกลงพร้อมกับที่เอ่ยปากออกมาว่าทีโพ ฉะนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าทีโพในความหมายของจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้ม ก็คือคำว่าโอเคหรือตกลงนั่นเอง